สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโอ้นะครับ ตอนนี้เราจะ มาทำ demon mask ขอเดินแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้เป็นทริคถ้าสำหรับใครยังไม่รู้เดินบนลาวาได้ แต่มันได้แค่บางครั้งนะ บางครั้งก็อย่าเลย นี่ไม่พอมาแล้ว ผมจะต้องไปทำวัตถุดิบก่อน แล้วก็เผาผลาญอีกประมาณ พัน ticket เอ้ยร้อย ticket สิ ticket ผมน้อยเกิน น้อยเกินแค่นี้เอง มามา จะมาลองดูผมว่าผมน่าจะไม่ขาดไม่เกินแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ มันพอคราฟหรือเปล่า คือที่เขียนอัดคลิปใหม่ เออเราเลือกเจลลี่ ขอคิดแบบอีกห้าสิบกว่าอันไม่เป็นไรไปตรงนี้ก่อนเลย speed up เลย ยังไงครบแล้วใช่ปะใช้ร้อยห้าสิบอันจากตอนแรก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่โอเคครบแล้ว ครบแบบเกินด้วย แล้วก็อีกห้าสิบสองอัน โอเค เมคไว้แค่นี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ก็อีกสามสิบห้าอัน ผมก็ต้อง ไปซื้อร้อยจะเลยยังไม่อยากซื้อเยอะอ่ะเดี๋ยวเกิน เออเท่าไหร่นะ ใช้สิบอันก็ หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม สี่ห้า ก็กดกดนี้น่าจะได้นะ ตอนนี้เอ็นยามผมครบแล้ว มานาสปีดเลยแล้วกัน สามห้าอัน คือฟาร์มปลูกกระเป๋าวัตถุดิบโอเคไม่ขาดไม่เกินเย่ ดูเงินผมจะหายไปภายในพริบตา เมื่อโอ้ยเงิน เงิน เงิน ผมว่าวัตถุดิบครบแล้วนะ เย้คาดได้แล้ว กว่าจะได้ มาพับไอเทม ว้าวเท่มาก ก็แย่แล้ว ไปดูความสามารถกันนะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า red pollen คือเป็น เออเกสรแดง ต่อไปเป็น บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ pollen คือบวกคือเมื่อเก็บแล้วก็ ไปตรงๆนะ ก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มแล้วก็บวก สิบห้า instant red conversion ก็น่าจะคือ ไม่แปลถูกแปลผิด ก็แปลตรงๆของแบบ red เลยอะว่าแบบ ได้เท่าไหร่แบบ แล้วอันนี้คืออะไร Battle token เช่นนี้หรือเปล่า เฮ้ยโจมตี เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวพลาสติกมา จะมาเฉยๆคือจะมาตีสเปาว่างั้นแหละความสามารถไปด้วย ต่อมาคูณ หนึ่งจุดห้า capacity คือคูณความจุด้วย หนึ่งจุดห้า ต่อมา คูณ หนึ่งจุดห้า red fill capacity คือ เออกระเป๋าอะ หนึ่งจุดห้า เพิ่ม red fill ผมจะลองไปใช้ทันทีขอแป๊บนึงนะ เฮ้ย ของดี เจอเฉย ต่อมาบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ instant flame conversion เท่านี้แหละ ใกล้แล้วพลาสติกใกล้ออกแล้ว เย่แป๊บนึง ชั้นคือ ก็แปลงรูปทันที ต่อมาก็หนึ่งคูณหนึ่งจุดสองห้า flame pollen ก็ได้ เอาเฮ้ย ออกแล้วมองไม่ทัน ไม่เป็นไร อธิบายอยู่ไม่เป็นไร ต่อมาก็บวกสามารถ defense ปกติ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ B attack ก็เพิ่มพลังการโจมตี ต่อมาก็ อีกเอ้ย บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ B ability rate ก็น่าจะแบบ มาเร็วขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ต่อมา Ignite ก็ need เอ่อ flame เอ้ย fire mark ต่อมา Classic X Flame ก็ตะกี้นี้ เรามาลองดูกันต่อไป นี่กระเป๋ามันเพิ่มมาจากอะไรเนี่ย เอ้า ตัวของบีว่าใจนัดเหรอ นี่ไง โอ้กระเป๋ามันเพิ่มมา เลย เฮ้ยก็เพิ่มเยอะดีอยู่นะ เราลองไปตีตัวอะไรดูก่อน ไปที่อ้อนึกออกแล้ว King Beetle ที่ยี่สิบวิกูดาวใช้ได้อยู่นะ ส่วนอีกไหมผมไม่ต้องอธิบายแล้วนะ มาขึ้นมา มาเลย เลยยี่สองเลยยี่สองแล้ว อีกสามอัน อันสุดท้าย ว้าว มันเป็นอย่างนี้ ที่เฟรมคูณแบบ เวอร์มาก ตัวเจ๋งดีเจ๋งดี อย่างน้อยผมก็ได้ขั้นสุดแล้ว สายสีแดงแบบโหดโหด ลองหาฟิวฟาร์มอยู่ คือผมใช้ทัวร์แต่ที่เหลือประมาณเก้าสิบอันอะ เหลือแค่สามสิบเจ็ด เปลืองเปลือง อืม ตอนนี้ความสามารถเราก็ดูหมดแล้ว เราจะมาทดสอบอะไรดีนะ คือพูดง่ายๆคือได้แล้วมันจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้ไปตีหอยทากกันก่อน คือผมจะพยายามยืนให้ไฟมันไปโดนหอยทากแล้วกันนะ คือสปริงเกิลมันไม่ได้จับไฟใช่ไหม ถามตรงๆก่อน มันไม่ได้เล่นกวนๆใช่ไหม โอเค ปักไว้ทั่วๆแล้วกันเพราะเราอาจจะวิ่งทั่วแมป อันที่หนึ่งนี่ไงอันที่สอง มานับหมดแล้วเป็นโฟกัสอะไรพวกนี้อ๋อแต่ถ้าอันวิ่งล่ะ แคทบังแป๊บนึงปิดแคทแป๊บ เฟรมเอเครัส คือมันแค่แบทเทิลแต่มันก็เออขึ้นเยอะดีนะ จะลองรู้ว่าถ้าเป็นโทเค็นวิ่งเออมันก็ขึ้นนะ นี่ไงโดนเฮ้ยเฮ้ยมันเก็บดีนะ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะก็ดีกว่าอีกในนั้นอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ความบูฟิลก็ต้องคิดกันหน่อย คือกูดาวคือแบบอือ เก็บได้คือแบบ แค่แบบโทเค็นลิงก์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้แหละ ถ้าดูไม่ผิดนะ นี่ขึ้นรัวๆผมจะไปลอง ผมจะไปตี Legendary Sprout แล้วทำไมมันต้องออกบูฟิล นะครับ อ่ะปักน้ำก่อน ที่ขอใช้นี้ตีแป๊บไม่รู้ว่าจะขึ้นเยอะหรือเปล่า เฮ้ยนี่นะ อ๋อคือมันเป็นแค่แบบ แค่บางอันอะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะมาทำไม ผมว่าผมน่าจะใช้หน้ากากสีฟ้าน่าจะดีกว่านะในฟิลนี้ ถึงแบบ capacity อะไรมันจะ ก็คือมันก็น่าจะพอกันอะถ้าดูตรงๆอะ ส่วนน้ำสีฟ้า มันไม่ได้ไงเพราะ ง่ายๆเลยมันเพราะอะไรอะ แต่มันเองมันไม่พอแต่ครั้งนี้มัน drop อาจจะดีนะ แต่ก็ยากอยู่อะ ช่วยไปเอาหน้ากากอื่นอย่าใช้หน้ากากไฟ นี่มันน่าจะดูไม่ดี ในเมื่อในการฟาร์มใน field นี้ โอเค เออ ไม่เป็นไรหรอกแต่คือมันก็จำเป็นนะคือเพราะถ้าฟาร์ม field นี้อะแล้วมาใช้หน้ากากไฟมันก็แบบ บอกเขาแล้วกันว่าให้ใช้ ให้ใช้ไม่กระปุกอันนั้นอะไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า วันนี้ก็รอสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปนะครับ ไป วันนี้ครับใกล้ระเบิดแล้วอืมเหมือนคนนั้นอ่ะเขาน่าจะไม่เหมือนแบบจออาจจะบั๊กไงครับ ผมไม่รู้นะเฮ้ยบัวแตก ได้ปะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราไม่ได้ปลูกเรามาขโมยเฉย คือไม่ได้ คือมันดันเจอพอดีอ่ะ มันไม่ขึ้นมาคือแบบ ผมก็อดแล้ว อืมน้ำมัน ไปค่ะ คือผมต้องไปใส่หน้ากากไฟก่อนนะ แล้วผมจะลองดูว่ามันฟาร์มทีมสีแดงดีหรือไม่ แล้วผมจะมาตรงนี้ทำไม ไม่เป็นไร หาไม่เจออีก หลงทาง ที่ จะไป เก็บกัน ไม่ ไม่ได้กระโดดผิด อันนี้ที่บอกว่ามันจะบักบางครั้ง ไม่เป็นไรก็ถือว่า กลับมาตรงนี้เลย เร็วเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าไง แต่ไม่ใช่ที่ผมจะทำตอนนี้ผมไม่ได้จะทำอะไรตอนนี้ นอกจากผลาญเงินให้หมดไป หนึ่ง เออ สี่ สอง อืม เจ็บใจ นี่คือมันก็ยังไม่พอกินอะ แต่ว่าใช้สี่เลยอะ ปะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเฮ้ยพอพอพอ ไม่ดี สิบสองและสองสองตัวจะได้ดีๆหน่อย ให้เป็นทั้งหมดเลยโอเคทิปหมดเงินหมดไม่หมดหรอก มา ลองฟิลตรงรถฟิล มาตรงรถฟิลแล้วกัน แบบไม่มีบั๊กนะ ก็จะเก็บได้ห้าสิบล้านเร็วใหม่ เริ่ม ถือว่าเร็วเลยนะครับเพราะแบบสิบล้านแบบจะสิบล้านแบบแป๊บเดียวเลยอ่ะ เพราะฟาร์มคล่องมากเลย สีสีแดงแบบไม่มีบั๊กด้วยอ่ะเลนก็ไม่มีบั๊ก แล้วผมจะลอง เล่นแบบบั๊กแล้วกันมันน่าจะฟาร์มได้เยอะมาก คือไม่ได้หวังอะไรมาก ขอ ซื้อตรงนี้หน่อย มาสุ่มดู ได้มัดรูมฟิล มันเล่นอย่างนี้ทุกครั้ง ก็เลยผมจะมาฟาร์มมัดรูมให้ทุกคนละกัน ตอนนี้แบบของอย่างไว้หล่อ ผมว่าก็น่าจะฟาร์มได้เยอะ ค่ะเวลารีบมีเสร็จแล้ว มันก็จะให้เลนแอคแอคแหละ คือผมรีบไปหน่อย คือฟาร์มแบบมีบูธผมว่าแบบ เป่าเต็มก็ค่อนข้างเร็วนะ เฮ้ยสองล้านเลยเหรอสตรอเบอรี่กับรสฟิล thank you แล้วมันไม่ได้ฟิลที่ผมมีบัฟ จริงไหม อืมขอจบคลิปเท่านี้นะครับ